นุชไปไหนเนี่ย
ไปเอาการบ้านนะสิ
โอ้โห มืดค่ำดึกดื่นป่านนี้แล้ว
แต่ว่าถ้าไม่ไปเอาการบ้านที่โรงเรียนน่ะ ฉันต้องแย่แน่นอนเลยอ่ะ พรุ่งนี้มีสอบซะด้วย เดี๋ยวชวนพี่เอกก่อนดีกว่า ไม่รู้อยู่บ้านหรือเปล่า
โอ้ดูท่าจะแย่นะเนี่ยอย่างนี้
พี่เอก
ฮะ ว่าไง
คือว่าไปเป็นเพื่อนที่โรงเรียนหน่อยสิ
เอ้า ไปทำอะไรเนี่ย งานยังไม่เสร็จเลย
คือว่าพี่ฝนลืมการบ้านไว้อ่ะ
เอาไปก็ไป โห มาซะดึกดื่นป่านนี้
ถ้าไม่ไปเอาวันนี้พี่ฝนต้องแย่แน่นอนเลยอ่ะ อุ๊ย พี่เอกดูอะไรนั่นสิ
ใครอะ
นั่นเพื่อนที่ห้องเรียนนี่นา
เอ้า แล้วเขาไปไหนตอนนี้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม เขาจะเดินไปไหนอะ
ก็ไม่รู้อ่ะ หรือว่าเขาจะลืมการบ้านเหมือนพี่ฝนน่ะ
เขาไปทำงานพิเศษเปล่า
ไม่ใช่หรอกมั้งพี่เอก ทำงานพิเศษอะไรนี่มันตีสองแล้วนะ
นั่นแหละ ตีสองอะพี่ฝนออกมาทำไม
ก็พี่ฝนลืมการบ้านน่ะ
เฮ้ย แล้วเราจะเดินตามเขาไปเงี้ยเหรอ
ก็คงต้องเดินตามไปแบบนี้แหละ เราอาจจะต้องไปเป็นเพื่อนเขาก็ได้ เธอ
อืม
เธอ มามิจัง มามิจัง พี่เอก เพื่อนพี่ฝนน่ะ ไม่ยอมหันกลับมา
อืม เขาอาจจะไม่ได้ยินหรือเปล่า หรือเขาอาจจะคิดอะไรอยู่
เราเรียกดังขนาดนี้เลยนะ
เฮ้ย เจ๊คนนั้นวิ่งมาอีกแล้ว
เอ้า นี่ยังวิ่งอยู่อีกเหรอ
เออ ตกลงเขาจะไปไหนของเขาเนี่ย
ปุ๊กปิ๊ก นาย นายไปเป็นเพื่อนพวกเราด้วยนะ โบด้วย
ไอ้เราก็ไปอยู่แล้วนี่ เราอยู่บนนี้อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้ามทางม้าลายก่อนแป๊บหนึ่งเฮ้ย เดี๋ยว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  ถ้าเราไม่ข้ามไปตอนนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวตามเพื่อนไม่ทันน่ะ
บู
โบมาเร็ว
บู
สรุปว่าเขา เขาจะไปเอาหนังสือการบ้านเหมือนกับพี่ฝนหรือเปล่านะ
อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้อ่ะ มีแต่ต้องตามไปดู
งั้นก็ตามไปก็แล้วกัน
อืม
น่าสงสัยจริงๆ เรียกก็ไม่หันกลับมา
อืม พี่เอกก็ไม่รู้อ่ะว่าเขาเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย ปุ๊กปิ๊กเป็นอะไรอ่ะ หลับเหรอ
สงสัยจะหลับป่านนี้แล้วอ่ะ มาเร็วเรียกเร็ว มามิจัง มามิจัง พี่เอก
ว่า
ไม่เห็นเหรอ
ก็พี่เอกมองปุ๊กปิ๊กอยู่
พี่เอกไม่เห็นจริงๆเหรอ
ไม่รู้พี่เอกมองปุ๊กปิ๊กอยู่อ่ะ ปุ๊กปิ๊กเหมือนหลับอยู่อ่ะ
พี่เอกเมื่อกี้ เมื่อกี้มามิจังอะ มามิจังหายตัวไป
เขาอาจจะรีบวิ่งเข้าโรงเรียนก็ได้พี่ฝน
ไม่นะ คือ คือแบบว่า หาย หาย หายไปต่อหน้าต่อตาเลยอะ
ก็มันมืดไง ลองเข้าไปดูข้างในเถอะ
มันเป็นอย่างนั้นเหรอ
เออบางที
มันมันจะใช่เหรอ
มันมืดอะสายตาคนอาจจะแบบมองได้ไม่เหมือนกันอะแล้วอีกอย่างพี่เอกก็ไม่ได้มองด้วยพี่เอกมองปุ๊กปิ๊กอยู่
เฮ้ยพี่เอกแต่เมื่อกี้พี่ฝนตาไม่ฝาดนะ
อ้าวไม่ฝาดก็ไม่ฝาดรีบเข้าไปเอาหนังสือกันเถอะ
แต่เดี๋ยวนะพี่เอก แล้ว มามิจังจะวิ่งเร็วเข้าไปในโรงเรียนเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้นะสิ
โอ้โหแล้วโรงเรียนตอนกลางคืนก็แบบอือหือน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
เร็วๆเข้าเถอะเดี๋ยวรีบไปแล้วก็รีบกลับก็แล้วกัน
อ่ะงั้นก็รีบไปรีบกลับ
มาเร็วมาเร็วโบ้ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กกลับจริงๆด้วยอ่ะ ห้องพี่ฝนอยู่ทางขวามือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบก่อนนะ พี่เอกเร็วเข้า
กำลังตามไปอยู่นี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยว พี่เอก
ว่าไง
ถ้ามามิจังมาเอากันบ้านก็ต้องเข้ามาในห้องนี้สิ
อืมอันนี้พี่เอกไม่รู้แล้วแหละ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ฝนเริ่มเป็นห่วงแล้วว่ะ เราเราไปช่วยกันตามหามามิจังก่อนดีไหม
ตอนนี้อะเหรอ
ใช่อาจจะเกิดอันตรายก็ได้นะ
อ่ะไปก็ไป
ไม่รู้ไปอยู่ห้องไหนแล้วสิ
เออลองไปดูข้างบนไหมอ่ะ
ข้างบนงั้นเหรอ ข้างบน
อืม
ข้างบนที่มีแบบห้องพี่เอกแล้วก็ห้องพวกหลายๆห้องอะเหรอ
ก็ต้องลองไปดูกันอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราเราไปดูห้องฝั่งนู้นกันก่อนก็แล้วกันนะ
อ่ะไปก็ไปโบมาเร็ว
วิพี่เอกโบยืนได้แล้วเหรอ
บู บู
นี่ห้องอะไรอ่ะนี่ห้องพักครูไม่เห็นมีเลยอ่ะ
ไม่มีอ่ะมีแต่หุ่นไล่ยุงอ่ะ
หุ่นไล่ยุงตัวนั้นอีกแล้วอ่ะ
อืม
อืม เอาไงดีอ่ะ
ก็ขึ้นไปดูข้างบนก็ไปดู
ขึ้นไปดูข้างบนนะ มามิจัง ไปไหนเนี่ย กลัวว่าจะเกิดอันตราย
โหเนี่ยเปิดเครื่องคอมไว้อีกแล้ว
เปลืองไฟน่าดูเลยเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวเราวิ่งไปดูที่ห้องวิทยาศาสตร์หน่อย ไม่อยู่อ่ะพี่เอกเหลือแต่โครงกระดูกตัวนั้นอ่ะที่เราเรียนน่ะ
อือหือ
อืม ห้องทำอาหาร ก็ไม่มีอ่ะ
มันไม่มีใครมาทำอาหารตอนนี้แน่นอนพี่ฝน
ก็เรามาตามมามิจังนี่นาไม่รู้ไปไหนเหลือฝั่งนั้นอีก ห้องพี่เอกอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ อืม ทำไมโรงเรียนมันเงียบขนาดนี้เนี่ย
ก็นี่มันกลางคืน
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเห็นเปล่าแสดงว่าเขาอาจจะวิ่งไปที่อื่นก็ได้
อืมพี่เอกพี่ฝนเป็นห่วงเพื่อนเดี๋ยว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 ขอไปดู ดูข้างท้ายห้องหน่อย ไม่มีอีกแล้วว่ะ
ไม่มีเนี่ยห้องเอมมี่ไม่มีคนอยู่อยู่แล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็แล้วกันนะ
ข้างบนมันไม่มีห้องเรียนแล้วนี่นา
มันมีพวกห้องพิเศษไง
เฮ้ยแล้วพวกห้องพิเศษพวกนั้นน่ะมันจะมีใครเข้าไปล่ะตอนเนี้ย
ก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้ห้องอะไรอ่ะ ห้องดนตรีเหรอ
ห้องดนตรี
อืม ห้องดนตรีพี่ฝนยังไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่อ่ะ อืม ข้างหน้าข้างหลังไม่มี นี่ห้องอะไรนะ ห้องศิลปะ
อืมห้องศิลปะก็มีแค่หุ่นน่ะพี่ฝน
หุ่นตัวเนี้ยเหรอ
ใช่
อืม เดี๋ยวนะพี่เอก
ว่าไงอะ
เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงก็แล้วกัน ห้องนี้อ่ะ
อันนี้ห้องแบบห้องประติมากรรมที่เขาใช้ปั้นๆน่ะ
พี่เอกเดี๋ยวนะ
ว่า
นั่น นั่นมัน นั่น คนเหรอ หรือว่า หรือว่าหุ่น
เป็นหุ่นไงนี่ไงบูบูบู
เดี๋ยวพี่เอก
บู
แต่หน้าตาหุ่นตัวนี้ คล้ายๆกับ มามิจังเลยอะ
โอ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่ฝน
เดี๋ยวจริงๆ คล้ายกับมามิจัง
บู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 
เดี๋ยวนะพี่เอก
บู
ขอเข้าไปดูใกล้ๆ
บู บู
โบจะเห่าอะไรเนี่ย
โบมันเป็นไรเนี่ยโบ
ขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยนะ
บู
โบเงียบๆหน่อยนะ
บู บู
เฮ้ยพี่เอกเฮ้ยพี่เอก
บูโอ้ยโอ้ย เอ้ย
พี่เอกช่วยด้วย
เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเอ้ยโดนต่อย
พี่เอกช่วยด้วย
เอ้ยหุ่นมีชีวิตนี่แน่อย่าอย่าเข้ามา
อ้า อ้าช่วยด้วย หนีแล้วปุ๊กปิ๊ก
โอ้ย โอ้ย
ปุ๊กปิ๊ก
โอ้ย
พี่เอกพี่เอกหนีแล้วหนีแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ยโอ้โห
เออเออน่ากลัวช่วยด้วยเออเออเออพี่เอกหนีแล้ว
พี่ฝนหลบไปก่อน นี่ ไม่ได้แล้วเฮ้ยมีคุณตำรวจมาช่วยด้วย
นี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันว่าแต่ว่านั่นคุณตำรวจหรือรปภของโรงเรียนเนี่ยขอดูหน่อยดิ
น่าจะเป็นน่าจะเป็นรปภหรือเปล่าเฮ้ยแย่แล้ว
โอ้ย โอ้เขาสู้กันใหญ่เลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกไปตามตำรวจเถอะ
เออน่าจะดีเหมือนกันนะถ้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะแย่กันไปหมดอ้าวโหกลางเสือนอนซะแล้วคุณรปภ
หนีแล้วพี่เอกก็ตามมา
ก็รีบอยู่รอเดี๋ยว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 ออกไม่ถูกออกผิดประตู
มามิจังหรือเปล่ามามิจัง
ไม่นะ ไม่นะไม่อย่าอย่าตามมา
หนีแล้วหนีแล้วพี่เอกตามมาแล้วพี่ฝนเจ็บขา
โอ้โหทำไมเขาวิ่งเร็วแท้
หนีหนีหนีตามมาแล้วเนี่ย
เอ้ย โอ้ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
เออเฮ้ยทำไงดีพี่เอกระวัง
โอ้ยรถตำรวจมา
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้พี่เอกโอ้ยเดี๋ยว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 เนี่ยมามิจังอะมามิจัง
โอ้เกือบไป ใช่เหรอ
ไม่รู้อะแย่แล้วพี่เอกมามิจังล้มไปแล้ว
พี่เอกว่าไม่ใช่มามิจังแล้วเป็นผีหรือเปล่า
ไม่รู้อะแต่หน้าตาเหมือนมามิจังมากเลยอะ
โหจริงอะแล้วตำรวจถอยรถใหญ่เลย
เอาไงดีอะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกอ่ะจะพาพี่ฝนไปหลบที่สถานีตำรวจก่อนแล้วกันนะ
ก็ได้ก็ได้
งั้นเอายังไงดีอะตรงนี้เราปล่อยไว้งี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพี่เอกค่อยกลับมาดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงต่อ
พี่เอกพี่เอกมามิจังฟื้นขึ้นมาแล้ว
ฮะ อ้าว ฟื้นขึ้นมาได้ไงอะ
ไม่รู้พี่เอกดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหนีหนีก่อน
พี่เอกว่าไม่ใช่แล้วมามึงมามิเนี่ย
ไม่ใช่มามิแล้วจะใครอ่ะ
ไม่รู้ไปสถานีตำรวจก่อนดีกว่าหาคนช่วย
พี่เอกเร็วเข้าเขาตามตามมาแล้วอ่ะ
โอ้โห นี่ก็เร่งสุดๆแล้วเนี่ย
หนีหนีแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนิดนึงจะถึงแล้วสถานีตำรวจ
นั่นไงนั่นไงพี่เอกถึงแล้วสถานีตำรวจถึงแล้วถึงแล้ว
คุณตำรวจ
คุณตำรวจช่วยพวกเราด้วยค่ะช่วยด้วยเป็นอะไรคะเป็นอะไร
มี มี มีคนร้ายตามมาครับคุณตำรวจ
คนร้ายงั้นเหรอ
นี่ไง
ไหนเอ้ยฉันฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยพี่เอกพี่เอกพี่ฝนโดนตีอ่ะ
โอ้ย โอ้ เรียกว่าอาวุธคุณตำรวจแปลกๆอยู่นะ
เดี๋ยวพี่เอก
ว่าไง
ใช่ผีจริงๆเหรอ
เรียกว่าผี
แล้วทำไมตำรวจตำรวจเขาสู้ได้อ่ะ
อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้ อ้าว คุณตำรวจล้มไปแล้วหนึ่งคนเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยหูหูเหตุการณ์ชักเริ่มบานปลายแล้วเนี่ย
โอ้โห โห ขับไม่ได้
ดูดิ
ขับ ขับรถชนเลย พอสู้ไม่ได้ ขับรถชนเฉยเลย
โอ้ยดูดิโอ้ยนั่นหมามีจังนะพี่เอกทำไงอะ
โอ้โห แล้วตำรวจนอนไปสองคนแล้วอะ ถ้าทางจะง่วงน่าดู ว่าแต่ว่าเราจะทำยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราดูลาดเลาตรงนี้ไปก่อนดีไหมอะ
เฮ้ย นี่เขาสู้กับรถตำรวจเลยนะน่ะ
มามิจังมามิจังหรือเปล่าเอาแย่แล้วพี่เอกมามิจังโดนลุมอะ
อืม โห ตำรวจเขาก็ต้องออกมาดิ เพราะว่าเออ
เฮ้ย เออเออเออ
โห ชนกันกระเด็นเลยอะเฮ้ย
นี่มันตัวอะไรเนี่ยนี่มันตัวอะไร
เฮ้ย นี่เขาแห่มาทั้งเมืองแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยพี่เอกแย่แล้วแย่แล้วดูสิคุณตำรวจจัดการมามิจังอะ
เฮ้ยจัดการ เราต้องจัดการ จัดการคนร้ายให้ได้ ฮู้
นี่มันคนร้ายประเภทไหนกันเชียวทำไมต้องทาสีทองมาทั้งตัวแบบนี้
เดี๋ยวก่อน ขอเล็งก่อน ยิง ยิงนี่
เออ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 พวกเรา
ตีด้วยค้อน
เราสู้ไม่ไหวแล้วนะเนี่ยอย่างนี้ต้องเรียกกำลังเสริม
ตีตี ตี โอ้โห
กำลังเสริมพี่เอกแย่แล้วตำรวจเขาเรียกกำลังเสริมเอาไงดี
ก็ถ้าไม่เรียกมาตำรวจหมดโรงพักแน่เลยอ่ะ
เอาไงดีอะดูสิมามิจังสู้ไม่หยุดเลยอะ
อืม พี่เอกว่าเป็นผี พี่ฝนจะมามิจังอยู่ทำไม
ผีเหรอ
เออ
แล้วมามิจังเพื่อนพี่ฝนหายไปไหนอะ
พี่เอกว่าป่านนี้เขากลับไปนอนบ้านแล้วมั้ง
แย่แล้วแย่แล้วต้องแย่แน่ๆพี่เอกเขาตามมา
นั่นไงบอกแล้วว่าให้หนีไปก่อน
เออทำไงเออเออพี่เอกหนีหนีแล้วอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย คุณตำรวจช่วยด้วย
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแอบหลบตรงนี้พี่เอก
ว่าไงอะ
เขาล้มลงไปแล้วอะ
เออโอ้โหถอยไปถอยมาทับนู่นทับนี่คุณตำรวจ
พี่เอกไปช่วยเขาแล้ว
ฮะ ไปช่วยเขาทำไม
ก็ต้องไปช่วยเขาอะ
เอ้ยพี่ฝนนี่ยังไงเนี่ย
เขาล้มลงไปแล้วอะพี่เอกพาเขาไปส่งโรงพยาบาลทีนะ
ต้องพาไปโรงพยาบาลด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เขาอาจจะแบบ อาจจะเป็นคนก็ได้นะ
อือหือ จะดีเหรอเนี่ย
ระวังตัวพี่เอกระวัง
เปียกก็ระวังอยู่เนี่ยกลัวรถตำรวจชนด้วยเหมือนกัน มา
อุ้มมาเร็วอุ้มมาเร็ว
ตัวมันเริ่มเลย
หูพี่เอกทำไมตัวเขาใหญ่จังเลยอะ
อันนี้ก็ไม่รู้
เฮ้ยพี่เอกรถตำรวจมา
เฮ้ย รถตำรวจมาก็หลบสิหลบโอ้เฮ้ยโดนชน
อ้า อ้า อ้าพี่เอกพี่เอกหนีแล้วหนีกันก่อนแล้ว
เปียกว่าระวังเขาไว้ก่อนไม่ได้เหรอโอ้ย
อ้าพี่เอกพี่ฝนแย่แล้ว
อยู่ไหนอะพี่ฝนอยู่ไหน อ่ะวิ่งเข้าไปหลบข้างในแล้ว
พี่เอก
ออกมานี่แล้ว
มันน่ากลัว
เออ สรุปแล้วมาวันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย
เจ็บบาดเจ็บขา
เอาไปไปงั้นเดี๋ยวไปโรงพยาบาลไปหาหมอกัน
เจ็บขาแย่แล้วว่ะ
นี่นี่มาหาคุณหมอคุณหมอครับ
คุณหมอ พี่เอก
อะไรอ่ะ
หาย
เอาหายไปแล้วอ่ะ
หาย
ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่คน
แล้วเขาเป็นอะไรอ่ะ
ก็ผีไงคนที่ไหน
อะ อะ อะพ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 ะผีผีเหรอ
โอ้โหความรู้สึกช้าเกินไป
เออ กลับบ้านเถอะ
อ้าวแล้วหมอไม่หาแล้วหรือไงเนี่ย
ไม่หาแล้วไม่หาแล้วกลับบ้าน
เออเอาไปกลับบ้านก็กลับบ้าน
บอปุ๊กปิ๊กไปไหนแล้วอ่ะ
ก็ลืมเอามาจากโรงเรียนนะสิ
บอ ปุ๊กปิ๊ก